อาคารเรียน2ชั้นของโรงเรียนวัดหน่อพุทธางกูรสุวรรณวรคุณ ครั้งหนึ่งเคยเกือบถูกทิ้งร้าง แต่วันนี้กลับกลายเป็นบ้านหลังที่2ที่อบอุ่นสำหรับเด็กออทิสติกจังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยความร่วมมือของหลายภาคส่วนและชุมชนที่เข้มแข็ง โดยจัดรูปแบบนำร่องแนวการจัดโรงเรียนเฉพาะทาง และศึกษารูปแบบการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กออทิสติก เพื่อนำไปใช้ในห้องเรียนในระบบโรงเรียนทั่วไป
โรงเรียนวัดหน่อพุทธังกูลนะครับสุวรรณวรคุณเป็นสาขาของโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลปัจจุบันมีนักเรียนบกพร่องทางสติปัญญา 34 คนครับวิธีดูแลเด็กออทิสติกที่โรงเรียนวัดหน่อพุทธังกูลเราจะเน้นพัฒนาการด้านพฤติกรรมและอารมณ์คือปรับพฤติกรรมให้เขาอยู่นิ่งให้มีทักษะการช่วยเหลือตนเองไม่เป็นภาระกับสังคมครับ
กิจกรรมต่างๆจัดขึ้นอย่างเหมาะสม มีทั้งการฝึกสมาธิเพื่อการเรียนรู้ การฝึกพัฒนาการเป็นรายบุคคล กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและสังคม การส่งเสริมอาชีพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชุมชนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมูลนิธิคุณพุ่ม ที่เป็นกำลังสำคัญ ในการสนับสนุนการทำงานและเติมกำลังใจให้กับบุคลากรผู้เสียสละทุกคน
รู้สึกว่ามันมีความสุขมากเพราะว่ามันไปเทียบกับเด็กปกติเนี่ยเด็กปกติเนี่ยคือทุกอย่างป้อนให้เขารับได้หมดแต่อย่างพวกเนี้ย อย่างแค่ชิ้นเล็กๆงานเล็กๆเนี้ยเขายังทำไม่ได้แต่เขามาทำได้รู้สึกโอ้มันวิเศษสุดๆอะค่ะ
การทำให้โรงเรียนเป็นเหมือนบ้าน คือหนึ่งวิธีที่จะสร้างความสุขให้กับน้องๆออทิสติก แต่ก็ยังมีอีกหลายๆวิธีที่เราทุกคนในสังคมสามารถทำได้ เริ่มต้นจากความเข้าใจและให้โอกาส